เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ NutserX นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ผมจะเลือกตัวอะไรดี คลิปนี้มาดูกันเลยครับ เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ แมนได้ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม อ่า ได้รับแล้ว ผมรับให้ดูเลยละกัน แล้วก็จะมาอธิบายเบื้องต้นด้วยว่าเราควรเลือกอะไรนะ ก็จุดประสงค์หลักๆของการเลือกตัวละครนะครับ ก็คือมันจะให้เราเลือกตัวไหนก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือผมจะเลือกเป็นหลงหลงนะครับ ทำไมผมถึงเลือกเป็นหลงหลง เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ทีมผมค่อนข้างจะไม่มีตัว support สอง ผมต้องการหลงหลงเพื่อจะเอามาเข้าทีมนะครับ อ่ะ เราไปดูเลยครับว่าทำไมผมต้องการหลงหลง นี่นะ ผมมีมานาศูนย์ตัวเดียวนะครับ sup หนึ่งใน sup เทพนะ อ่ะ ผมมีตัวเดียว แล้วผมก็จะเลือกหลงหลง แล้วถ้าเกิดคนมีหลงหลงแล้วควรเลือกอะไร อ่า อันนี้สำหรับผมนะครับ คนที่มีหลงหลงแล้ว ผมเลือกไส้กรอก หรือเอาซื้อขาครับ แต่ผมจะเลือกเป็นหลงหลงนะ นี่นะครับหลงหลง ผมเลือกให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ อ่ะ ผมเลือกเลยหลงหลงนะ โอเค ได้หลงหลงแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ แหม เป็นไง นี่ นี่ เปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> เปิดได้ยากมากครับ หลงหลง อ่า พอได้หลงหลงมาปุ๊บ ตัวต่อไปที่ผมจะหา อ่า ผมจัดจัดทีมให้ดูก่อน ตัวต่อไปที่ผมจะหา นั่นก็คือ หลงหลงไปไหนแล้ววะ ตัวต่อไปที่ผมจะหา คือไส้กรอกครับ คือเราต้องมีเบื้องต้นนะฮะ เราต้องมีตัวไส้กรอก แล้วก็เอา แล้วก็เอ่อหลงหลง แล้วก็มานาศูนย์นะ แต่ถ้าเกิดใครมีมามานาศูนย์กับหลงหลงแล้ว ก็เลือกไส้กรอกครับ ถามว่าทำไมต้องเลือกไส้กรอก อ่า เราไปดู skill กันเลยดีกว่า skill นะครับ ไปกดไปที่ skill อ่ากดที่ตัวละครก่อน อ่า หลงหลง นี่เลยครับ skill หลงหลง skill หนึ่งหลงหลง อัพแถบลงมือให้ฝ่ายศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และ speed อีก ยี่สิบ นะ อ่า นี่ skill หนึ่งนะ skill สองเนี่ย หลงหลงทำให้ฝ่ายเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโล่ สอง turn นะ ทำให้ฝ่ายเราได้รับลงมือก่อนปะ อ่า เนี่ย สอง turn จำนวนโล่เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี หลงหลงเลยนะ ซึ่งมันไม่มีตัวไหนแทนเจเขาได้ละ ใช่ไหม แล้วส่วนทำไมคนที่มีหลงหลงแล้วคุณเลือกไส้กรอกนะครับ อ่า ผมเอาให้ดูก่อน ไส้กรอกใช่ไหม อ่า เอาซื้อขานะฮะ ออสการ์ผลิตผลไส้กรอกฟื้นฟูจัมโบ้เนี่ยเห็นไหม เพิ่มเลือดได้ด้วยนะ เพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพลังโจมตีเห็นปะ เยอะมากนะฮะ อันนี้คือจะเป็นสาย buff ซะมากกว่า อันนี้จะเป็นสายแบบ อันนี้เป็นสายฟื้นฟูด้วย buff ด้วย แต่อันนี้ผมว่าจะเป็นแบบ เร่ง speed เพิ่ม buff ทั้งฟื้นฟูอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใครที่มีออสการ์หลงๆแล้วเลือกอะไรดี ปัญหานี้โลกแตกมากครับ เอ่อ ถ้าเรามีแล้ว เรามีมารอสูรแล้ว เราก็ไปหาเลือกตัวที่เราอยากได้เลย อันนี้ไม่ไม่ fix ส่วนคนที่ไม่มี หลงหลงก็เอาหลงหลง ใครที่ไม่มีออสการ์ก็เอาออสการ์ นะฮะ แต่ สุดแล้วแต่ว่าคุณอยากได้อะไรมากกว่า แต่ใครที่ไม่มีหลงหลงควรจะเอาหลงหลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันเปิดออกยากมากและเป็น sup ตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลย ดีแบบติดสามอ่ะ เนี่ยก็คือหนึ่งตัว สองตัว แล้วก็มารอสูรตัวหนึ่ง คือที่เราต้องมีนะ อ่า ตอนนี้ผมได้หลงหลงละ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นตัวที่ผมต้องการมากๆครับ แล้วทุกคนก็น่าจะต้องการเหมือนกัน วันนี้วันที่ อ่า ยี่สิบเอ็ด พอดี แล้วก็ตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณหกโมงครึ่ง ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะฮะ เบื้องต้นว่ามันต้อง ต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ย ต้อง ต้องทำยังไงบ้าง สำหรับคนที่ยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ต้องเสียใจครับ ก็ ก็ลองเล่นไปก่อนนะ ยังไม่ต้องแบบ เฮ้ย คิดว่าเราจะต้องเอา ต้องเอาหลงหลงไหมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เผื่อคนอื่นแบบเพิ่งเล่นอะไรไหมวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรเงี้ย ก็ลองไปลองไปเล่นก่อนเผื่อเราสุ่มได้หลงหลงแล้ว วันที่ สิบ ยี่สิบเอ็ด เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียส ใช่แล้ว คือสมมุติคุณอาจจะเล่นวันที่ สิบหก แล้วพี่ครับเล่นอะไรเอาอะไรดีครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ปรากฏว่าวันที่ สิบแปด คุณเปิดได้หลงหลงเนี้ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด คุณก็ไปดูเอาว่าคุณขาดอะไร ถ้าไม่ได้ไส้กรอกก็คือเอาไส้กรอกแทน ถ้าได้ไส้กรอกแล้วมีหลงหลงแล้ว ผมแนะนำว่า อ่า มานาศูนย์ก็ได้ครับ มันก็ออกยากเหมือนกัน เออ มานาศูนย์ก็ได้ เพราะยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามาเล่นแทนกันได้นะ สุดท้ายมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะ อืม ก็ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สมมุติใครมีสามตัวแล้วเลือกยังไง อ่า วันนี้มาดูกัน สามตัวแล้วเลือกยังไง ถ้ามีอ้วนไฟแล้ว อ่าฮะ เลือกเออหลงก็ได้ จานเออหลงอะ ถ้ามีหมดแล้วก็เลือกอะไรก็ได้แล้ว แล้วแต่เลย นะ แล้วแต่เราจะเลือก นำไปใช้ได้ ส่วน การที่เราจะรู้ว่าเราจะไปใช้เราจะเลือกอะไร เราต้องดูทีมเราด้วยนะฮะ ว่าทีมเรามันเป็นประเภทไหนประมาณยังไง ขาดตัวอะไร อย่างผมเนี่ย ผมเอาหลงหลงเนี่ย มาแทนพ่อนิ่งหลงหลงเลยฮะ เพราะว่า บัฟของเขากับบัฟของพ่อเขาค่อนข้างจะคล้ายๆกัน อ่า buff ของพ่อก็จะประมาณอ่านี่ประมาณ ฟื้นฟูเหมือนกันพลังวิญญาณเห็นไหม เอช พี ประมาณคล้ายๆใกล้ๆเคียงกันทุกๆครั้งของทีมจะ โจมตีแล้วเพิ่มเนี่ยเห็นปะจะเพิ่ม เอช พี จะเพิ่ม เอช พี ตลอด Max เอช พี จะเพิ่มอะไรตลอด นี่ก็คือ heal ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็จะเพิ่มอ่าวิญญาณวิญญาณยุทธก็คือแบบเพิ่มอ่า mana อะไรเงี้ย stamina ให้อะไรประมาณเนี้ย ก็ก็จะคล้ายๆกันแต่นิ่งหลงหลงอ่ะมันจะมี skill คือ skill แบบ พาสอ่า passive ที่ดีกว่าแล้วก็ skill ที่ดีกว่าด้วยเออคือของพ่อมันก็ดีแหละแต่ว่ามัน มันค่อนข้างจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่แต่ก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่ผมจะเอามาแทน แล้วเอาตัวเนี้ยไปลงทีมแปด เหมือนกัน หรืออาจจะไม่ก็ได้เออประมาณนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับว่าการที่เราเล่นเราไม่ต้องไป โหยหาไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องเปิดได้ไม่คิดไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องติดอันดับ นะฮะดูอันดับผมสิไม่ต้องติดอันดับก็ได้ก็เล่นได้เหมือนกัน นะเติมน้อยเติมมากไม่เป็นไรครับขอให้เราเล่นอย่างสนุกก็พอ ครับผม คือไม่อยากให้ทุกคนแบบเปิดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าก็ประมาณนี้ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พอจบวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วปุ๊บ อ่า เราก็ไม่รู้ว่า ภายภาคหน้ามันจะมีอะไรต่อนะ อ่า ตรงเนี้ยมันอาจจะคุณอาจจะปลดล็อกไปอีกวันนึงปลดล็อกไปอีกอาทิตย์นึงอาจจะมีการเลือกตัว เอส เอส อาร์ เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เออ ลองดูลองดูไม่ต้องซีเรียสกับมันครับเล่นเกมให้สนุกดีกว่า โอเคครับก่อนจะไปนะครับผมขอฝากร้านเติมเงินไว้หนึ่งร้านนะครับ ก็คือร้าน Over Top Up นะครับเติมถูกเติม สบายเติมสะดวกสบายมีแอดมินดูแลอย่างครบถ้วนนะครับก็ผมก็ใช้บริการอยู่นะ เออ Over Top Up นะครับลองเข้าไปดูใน Line ได้นะครับ Over Top Up เลยครับพิมพ์เลยครับหรือไม่ก็ กดไปที่ใต้ลิงก์ผมนะครับมี ลิงก์เพจอยู่นะครับเติมสะดวกเติมสบายปลอดภัยแน่นอนครับผมแล้วก็ใคร ไอ ดี ไหนที่มีการติดบั๊กที่เติมไม่ได้นะก็เขาสามารถแก้ไขได้แล้วนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยครับ Over Top Up ครับสวัสดีครับ